เออเล่นดีๆนะเพื่อน สู้ครับ ชาร์กชาร์กชาร์กน้องเคยเห็นชาร์กหรือเปล่า
ติดดีอ่ะ
คิดมันไม่เห็นเสกกันเหรอกูยังเห็นเลยอ่ะ
ผมยังไม่ได้บีผมยังไม่ได้บี
เฮ้ยบีบีหน่อยบีหน่อย
บีด้วยบีบีได้บีหมดเมื่อกี้บี
ไอ้กูไม่มีนี่ไง ไอ้กูวิทย์รวม70ไงแฟง
เกมใหม่เกมใหม่
ต้องคิดไกลๆหน่อย
5 วิ
ไปไปที่เดิมเดี๋ยวไปตั้งมันล้อมหน้าหนา โบใจเย็นๆหน่อยมึงอ่ะกูบอกดีแล้วค่อยต่อยจังหวะได้เปรียบค่อยต่อย
กูติดแข็งรีบปั่นนะถ้ากูไปติดแข็งในดงมันอะ
ต่อไปเรามันจะเด้งว่ะ
มา ตั้งตอมหน้าดิมาตอมหน้ามาตอมหน้าตอมหน้าตอมหน้ายิงกบกูประกบกูยิงกบกูแอโร่ไปช้าไปช้าไปก่อนมึงช้าไปก่อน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 ติดแข็งปัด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 โก เบสไปเบสไปตอมไปก่อน ที่ฟอสที่ฟอสที่ฟอสหันอยู่ไกลที่ฟอสที่ฟอสเตะถูกตะแลงให้ที่ฟอสเตะ
ปัดกูปัดกู
ที่ฟอสเตะตะแลงแล้ว
ฟอร์ยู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 
ฟอสเตะไปให้แข็งฟอสเตะให้แข็งตะแลงให้อยู่วิ
ไอ้โก้อยู่
แล้ววิแล้ว
ปัดกูปัดกู
ฟอสวิแข็งแล้วแลงให้อยู่
เตะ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 
เตะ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 กูดีแล้วต่อยโบต่อยโบต่อยเด็ก ต่อยกู
มาแล้ว
ไอ้ต่อย
ต่อยเด็กต่อยเด็กที่อยู่โบ
กูแอโร่หลังให้อยู่
อยู่ก่อนอยู่ก่อน ฟอสเตะอยู่ฟอสเตะแข็งแล้วเดินมาเดินมาตะแลงอยู่เดินมาต่อไป
ดูดลูกแก้วก่อนดิโก้สวย
สวยแข็งแข็งแล้วแข็งแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไปตะแลงอยู่ทำไม
แข็งแข็งหมดแข็งหมดแข็งหมด
ไอ้แฝงแล้วเบิ้ลแฝงแล้วเบิ้ลแล้วเบิ้ลเด็ก
กูเลิกเบิ้ลแล้วเลิกเบิ้ลแล้ว
ไปเด็กไปเด็ก
กูไปดอนให้กูไปดอนให้อยู่ มันถอยไม่ได้
กูรัวเลยวะ
ไอ้ปัดกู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 
เอบีหน่อยเอบีหน่อยเอบีหน่อย
ของมันกูดีแล้ว
ต่อยโก้ต่อย
ต่อยแล้วโบ้ต่อย
สวย
จบจัด
เอบีหน่อยเอบีหน่อยเอบีหน่อย
ฟอสเตกอยู่ที่ฟอสเตกอยู่
เอบีหน่อย
ที่ฟอสเตกอยู่กูฟอสเตกอยู่ ฟอสเตกอยู่ฟอสเตก
กูดอนให้กูดอนให้กูดอนให้มา
แฟงหมดดอนแล้วแฟงดอนแล้ว
ดอนมาแล้ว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 
แล้ว ต่อยตายจบไอ้เหี้ย
ดอนมาแล้ว
ก็เหมือนกัน
แข็งปัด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 
เอบีหน่อยเอบีหน่อย
ต่อยบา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 เดี๋ยวกูฟอนวีให้ไม่ต้องเบิ้ลวีไม่ต้องเบิ้ลวีฟอนวีแล้วปล่อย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 กู พอกูแล้ว ตอมสิบตอมสิบตอมสิบ ตอมสิบตอมสิบ
บาดบอกให้ต่อยบาดเกือบตายเมื่อกี้โดนสะท้อนไอ้เหี้ย
ตอมสิบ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 
กูเอฟพีฮะ
ต่อยวีต่อยวีต่อยวี ต่อยให้อยู่อ่ะแข็งแล้ว ต่อยวีไปต่อยวีไปกูจะปิดแรง ชัดเจน ชัดเจนนะสัตว์ตั้งห้องด้วยดูหล่อเลยครับ
แต่คนหมั่นไส้เยอะหรอก
เฮ้ยควายตัวนี้เฮ้ย
ไอ้ควายตัวนี้
ปรับแพ้
ไอ้ควาย